มาเจอกันเที่ยงวันอาทิตย์ครับทุกคนทางช่องวงในนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้เปิดประวัติของเดโก้เลออนไปแล้วนะครับว่าเป็นแบ็คปารากวัยที่ครอบครัวยากจนมากๆนะครับมีพี่น้องรวมเขาถึงเก้าชีวิตนะครับวันนี้ถึงคิวของ Matheus Cunha ครับพอพูดถึงนักเตะบราซิลคนนี้ แปลกประหลาดมากเลยครับเพราะว่าครอบครัวเขา ไม่ได้แรงแค้นครับคือพอมีพอกินครับมาจากตระกูลของคุณครูพ่อเป็นอาจารย์สอนวิชาเคมีครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้ Matheus Cunha เล่นฟุตบอลตอนสมัยประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเพราะว่าไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ไม่เพียงเท่านั้นครับคนคนนี้นะครับมีไอดอลเป็นโรนัลดินโญ่แต่ว่าสตาร์ทเริ่มต้นจากการเล่นฟุตซอล เพิ่งจะ turn มาเล่นฟุตบอลจริงๆอ่ะตอนอายุสิบสี่ซึ่งซึ่งถือว่า late มากๆจนมาประกอบอาชีพทุกวันนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่เพียงเท่านั้นครับช่วงเวลาที่เขากำลังโลดแล่นนะครับย้ายไปไลป์ซิก แล้วก็เปลี่ยนจากบุนเดสลีกาไปแอตเลติโกมาดริดช่วงนั้นเขาเก่งมากนะ แต่เขาหวังครับในการติด ทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกสุดท้ายเขาผิดหวัง อกหักอย่างรุนแรงแล้วก็จิตตกเป็นโรคซึมเศร้าเลยครับคุณผู้ชมไม่ยอมทำอะไรเลยครับจนสุดท้ายเขากลับมาได้ยังไงนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยมีค่าตัวระดับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แล้วก็ยังมีเบื้องหลังอีกมากมายที่เขาเคยทำงานกับยูเลน นาเกลสมัน เคยทำงานกับเดียโก้ซิเมโอเน่และเขาเคยทะเลาะกับแกรี่โอนิลตอนยูวูฟมาลูเบน อาโมริมจะเอาอยู่หรือเปล่าแบบนี้ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวงในวันนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับไหนๆเป็นคลิปยูไนเต็ดแล้วนะครับผมเอาของคอลเลกชันจากที่เหลืออยู่ชิ้นสองชิ้นนะครับมาเก็บตกให้กับคุณผู้ชมนะครับจากช่องหลักป๊อปวีระพลนั่นแหละและจะให้สิทธิ์ช่องวงในส่งฟรีทุกชิ้นจนกว่าคลิปใหม่จะ on air ในวันพรุ่งนี้ทางช่องนู้น สิบเก้านาฬิกานะครับไปกันที่ตัวแรกกันเลยครับเผื่อใครไม่ได้ดูนะฮะแล้วเก็บตกนะครับนี่คือเสื้อโกของปีเตอร์ชไมเคิลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้เลย นะครับโอ้โหเป็นตัวที่เรโทรสวยมาก ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับขายดีสุดๆนะครับเป็นไซส์ยุโรปไซส์ L หนึ่งตัว นะครับใส่แฟชั่นได้อย่างยอดเยี่ยม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้ให้ส่งฟรีนะครับเราจะมีสองตัวนะครับตัวนี้ตัวสีน้ำเงินนะครับฟังไซส์ดีๆนะครับสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นยุโรปนะครับไซส์ L นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นคนที่ใส่ไซส์ A เอเชียเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับส่วนตัวที่สองครับ เมื่อกี้สีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัว เยือน ทีนี้สีเขียวอันเนี้ยตัวเล่นในบ้านชไมเคิลเหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ต้นปี เก้าสิบ นะครับซึ่งตัวเนี้ยโหเป็นตัวที่หายากมากเลยครับผมมี L แต่เขียวดันเป็นไซส์เอเชียตีเป็นเอเชียครับเพราะว่ามันไม่ใหญ่ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น L เอเชียตัวสีน้ำเงินเป็น L ยุโรป สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะครับก็ส่งฟรีเหมือนกันนะครับตัวต่อมาคือแจ็คเก็ต Stone Roses Stone Roses คือ อัลบั้มที่เกิดขึ้นในเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ขุนพลสำคัญของปีศาจแดงนะครับเหมือนกับถ้าหากลิเวอร์พูลเป็น The Beatles นะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ Oasis แมนยูไนเต็ดก็คือ Stone Roses นี่คือแจ็คเก็ตที่ทำร่วมกันนะครับมีโลโก้ ผมเหลือไซส์ S กับ M อย่างละตัวเป็นไซส์เอเชียนะครับเท่าเท่ากันครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งอันนี้ก็ให้ส่งฟรีเหมือนกันนะครับตัวต่อมาคือชุดนอนแมนยูไนเต็ด ตัวนี้เนี่ย โอ้โหการันตีเลยว่าเป็นชุดนอนที่ผ้าดีมากผมเคยปล่อยชุดนอนไปเมื่อสามปีที่แล้วโอ้โหผ้า ย่ำแย่มากนะครับก็เลยมาชดเชยให้กับทุกคนโดยที่ใครก็ตามที่สั่งชุดนอนอันเก่าไปก่อนนะครับผมลดให้ลดห้าร้อยบาทสำหรับตัวนี้นะครับผมมีไซส์ S กับไซส์ L ยุโรปเหลืออีกอย่างละชุดเป็นสองชุดนะครับตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ S ยุโรปหนึ่ง L ยุโรปหนึ่งแล้วก็สุดท้ายผ้าพันคอเหลือผืนสุดท้ายใครอยากได้อันนี้คือผ้าพันคออันนี้ของผม นะครับเป็นฤดูกาลนี้ครับที่ Adidas ทำกับแมนแต่เป็นเกรด Official ผ้าพันคอจะมีสามเกรดครับก็คือเกรดที่แฟนบอลทำมันน่าจะเป็นหน้านักบอลทำหน้าสนามกับเกรด Mega Store ที่แมนยูทำผลิตอย่างเดียวแต่อันนี้เป็นเกรด Official จากสปอนเซอร์ก็คือ Adidas ทำร่วมกับ Mega Store นะครับเหลือผืนสุดท้าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันใครอยากได้ชิ้นไหนไลน์หาแอดมินได้เลยบอกว่ามาจากช่องวงในครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้จักนักฟุตบอลคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือ Matheus Cunha ครับนักเตะรายแรกในซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งจะลงเล่นเกม pre-season สหรัฐอเมริกาไปเมื่อตอน หกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับผมบอกได้เลยครับว่าหลายคนน่าจะพอรู้จักเขาตอนที่เล่นแอตเลติโกมาดริดตัวผมเองเคยเห็นเขาครั้งแรกและเตะตามากตอนอยู่ไลป์ซิกครับทุกคนเพราะว่าผมพากย์บุนเดสลีกาทาง พี พี ที วี เคยเห็นได้โอ้โหไอ้ตัวนี้บราซิลทักษะดีมากเลยนะครับแต่ว่าพออยู่ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งระดับครับเบื้องหลังของเขาอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับว่าค่อนข้างเป็นบราซิลที่ประหลาด ไม่ได้ยากจนนะครับนักเตะบราซิลนี่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แบบอู้ยไม่มีตังค์เลยนะครับแต่ว่าคุนย่ามาจากครอบครัวที่พอมีอันจะกินครับเรียกได้ว่าก็มีกินมีใช้อ่ะ นะครับมาจากตระกูลคุณครูคุณพ่อเนี่ย เป็นอาจารย์สอนเคมีครับสอนเคมีเหมือนมัธยมแบบนี้เลยนะครับก็เลยทำให้พ่อกับแม่ค่อนข้างจริงจังในการให้ลูกเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับทำให้คุณย่าเนี่ยนะครับพูดภาษาได้ถึง สี่ภาษา แล้วก็ทำให้เขาพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมากนะครับซึ่งเป็นละตินไม่กี่คนที่สามารถที่พูดได้แบบ fluently อ่ะคือแบบพูดคล่องเลยนะครับทีนี้ครับเส้นทางชีวิตการเป็นนักฟุตบอลของเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เริ่มจากพ่อ ตอนนั้นเอเดนเฮเวนแม่เอ้ยเดโกเลออนก็แม่ คุณย่าเนี่ยมาจากคุณพ่อ จุดกำเนิดมาจากทุกวันอาทิตย์เขาน่าจะเป็นคริสต์ครับเพราะว่าเขาไปเข้าโบสถ์คริสต์จะต้องเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์พอทำพิธีอะไรเสร็จแล้วเขาจะมาเตะบอลกับพ่อครับพื้นเป็นพื้นคอนกรีตนะครับแต่ว่าช่วงต้นเนี่ย เขาไปเล่นฟุตซอลก่อน จนฟอร์มการเล่นดีแล้วไปเตะตา scout academy ฟุตซอลหนึ่งห่างออกไปจากบ้านเขาหนึ่งร้อยกิโลเมตรแต่ดันเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของแม่ชื่อว่าเลซิฟี่เขาก็เลยไปอยู่กับทีมทีมนั้นครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ Matheus Cunha นี่คือเอาดีทางด้านฟุตซอลครับโต๊ะเล็กหมดเลยนะครับก็ทำให้เขานั่นแหละครับ ข้อเท้าในการเล่นบอลเลียดๆพื้นที่แคบๆเก่งมากนะครับเหลือเชื่อที่เขา turn มาเล่น ฟุตบอลจริงๆชุดใหญ่เนี่ยสิบสี่ครับหูถือว่า late มาก มันมีครับที่เล่นบอลและไปเล่นฟุตซอลแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลเนี่ย เป็นนักเตะอาชีพเนี่ยมีมีหลายคนเลยอย่าง พี่จุนอนุรักษ์ศรีเกิดเนี่ยเป็นหนึ่งในนะผมไม่มั่นใจว่า เอ่อเทิดศักดิ์ใจมั่นด้วยหรือเปล่านะแต่มันมีเยอะครับในโลกใบนี้แต่ว่าคุนญ่านี่มันแค่สตาร์ทช้าไงโหเริ่มจากฟุตซอลแต่โอเคเข้าใจได้ว่าบอลเลียด การต่อบอลของบราซิล เอ่อสักสิบขวบยังพอรับได้นะครับแต่เนี่ยสิบสี่นะครับจนสุดท้ายแล้วครับเขาก็ไปแจ้งเกิดนะครับตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ทีมจากบราซิลก่อนครับเป็นคอริติบา ยู ยี่สิบ นะครับทีมแรกที่เขา ไปเล่นในยุโรปคือลีกสวิตเซอร์แลนด์คือ เอฟ ซี ซียง หลังจากนั้นครับย้ายไปอยู่กับไลป์ซิก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็ ถือว่าค่อนข้างแจ้งเกิดเลยครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าก็เล่นปีเดียวครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินซื้อตัวไปนะเขายังอยู่ในบุนเดสลีกาอยู่นะครับจนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ แอตเลติโกมาดริด ซื้อตัวไป ไปอยู่กับลาลิกาสเปนตอนนั้นเป็นเดียโก้ซิเมโอเน่ครับซึ่งก็ซื้อนักเตะละตินอเมริกาอยู่แล้วนะครับซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของ Matheus Cunha นะครับโลดแล่นจนแบบเก่งเลยนะครับแล้วเขาอ่ะมีความใฝ่ฝันอยากจะติดทีมชาติบราซิลเพราะว่าไอดอลของเขาคือโรนัลดินโญ่ นะครับโรนัลดินโญ่นี่เขาบอกเลยว่ามีช่วงหนึ่งที่แลกเบอร์กันแล้วก็ เหยินน้อยเนี่ยส่ง เป็นเหมือน trick อะในการแนะนำเขานะครับว่าเขาควรจะเล่นยังไงนะเขาบอกว่าไม่อยากบอกว่าโรนัลดินโญ่เป็นเพื่อนเขาแต่ว่าคุณได้คุยไอดอลมันสุดยอดมากทุกครั้งที่ผมเห็นข้อความของโรนัลดินโญ่เนี่ยแบบผมมือสั่นเลยนะครับทีนี้ครับเขาก็เลยใฝ่ฝันมากในการติดทีมชาติบราซิลมันเป็นความฝันของนักเตะ ทุกคนน่ะ คือบราซิลมันคือฟุตบอลเหมือนทีมชาติไทยเหมือนอังกฤษแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ได้ไปจริงๆนะครับเล่นบอลโอลิมปิกเกมนะครับทีนี้เขาใฝ่ฝันจะไปเล่นบอลโลกครับแต่ว่าโอกาสของเขามาพังทลายตอนที่เขามีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ติดชุด ตีเต้ครับตอนเรียกยี่สิบหกขุนพลนะครับช่วงเวลานั้น Matheus Cunha อกหักอย่างแรงแล้วรับกับความผิดหวังไม่ได้นะครับชีวิตเขา down ลงครับเขาเป็นโรคซึมเศร้านะครับเขาเป็นหนักกระทั่งไม่อยากทำอะไรเลยวันๆไม่อยากซ้อมนะครับนอนอยู่กับบนโซฟาจนครอบครัวก็ด่านะครับบอกว่าเออไม่ไม่ไม่คิดจะไป ฝึกซ้อมเหรอไม่คิดจะไปเข้า training อะไรเลยเหรอนะครับเขาไม่อยากทำอะไรเลยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยครอบครัวเขาก็ แนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ ช่วงนั้นที่ไปพบจิตแพทย์เนี่ยเขาทำให้เขาดีขึ้นมากเขาบอกว่าคนบราซิลอ่ะ กระแส แล้วก็ทุกคนนะกดดันมาก คาดหวังให้ ไปช่วยชาติ เขามองนักฟุตบอลไม่เหมือนมนุษย์เขามองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ข้อดีคือเขาเก่งแต่ความเป็นจริงคือมนุษย์อ่ะมันผิดพลาดกันได้คุณห้าม ห้ามก้าวผิดอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำอะไรผิดพลาดไปนะเขาพร้อมจะถล่มใส่คุณแบบ คิดว่าคุณไม่เป็นคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมได้คำแนะนำจากจิตแพทย์ก็เลยทำให้ผมดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็กลับมาเป็นคนเดิมนะครับ ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมาอยู่กับวูฟตอนแรกเป็นสัญญายืมตัวก่อนก่อนที่วูฟจะเซ็นขาดเล่นปีแรกก็ดีมากนะครับวูฟเซ็นมาห้าสิบล้านยูโรเลยนะครับค่าตัวค่อนข้างสูงนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมขายแมนยูไนเต็ดถึงแพง หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็ได้ค่าเหนื่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะจนสุดท้ายจบที่แสนสองนะอันนี้ค่าเหนื่อยตอนวูฟนะครับเขาบอกว่า จิตแพทย์ก็ช่วยเขาเยอะครับหลังจากนั้นเขาก็อยากไปดินเนอร์กับแฟนนะครับเขาก็เล่นกับลูกครับตอนแรกมีลูกชายคนเดียวชื่อว่าเลวี่ครับคำพูดของเขาน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขากลับบ้านไปอยู่กับลูกนะครับ ลูกชายผมครอบครัวผมอะ ไม่ได้ต้องการซูเปอร์แมนครับไม่ได้ต้องการนักฟุตบอลที่ดังที่เก่งมากลูกผมแม่งไม่สนใจด้วยซ้ำว่าผมได้ไปเล่นบอลโลกหรือเปล่าลูกผมอยากแค่เล่นของเล่นกับผมอะ คนในบ้านเรียกผมว่ามาเทอุสแม้ว่าคนข้างนอกจะเรียกผมว่าคุนย่าคำว่าคุนย่าคือนักฟุตบอลที่เก่งมากของบราซิลแต่ว่าลูกชายผมไม่สนด้วยซ้ำว่าผมจะติดทีมชาติไหมจะไปบอลโลกหรือเปล่านั่นก็ทำให้ผมคิดได้ครับว่าเออ ผมก็คนคนหนึ่งนี่หว่าผมเป็นลูกคน ผมมีพ่อผมมีแม่อ๋อผมก็เป็นพ่อคนเว้ยผมมีลูกอ๋อผมก็เป็นสามีคนด้วยผมมีเมียเออกูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนี่หว่าเขาพูดแบบนี้เลยนะครับคือเอ้ยฉันก็เป็นคนเหมือนกันนี่หว่า ฉันไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เว้ยฉันไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เว้ยฉันไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน เพราะฉะนั้นฉันฉันทำอะไรผิดพลาดได้ ก็เลยไม่สนไม่แคร์สิ่งรอบข้างอีกแล้วตะบึงจนสุดท้ายฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาซื้อในท้ายที่สุด นะครับหลังจากนั้นครับเขาก็มีความสุขมากเขาบอกว่าเขาอธิบายให้ฟังว่าหลังจากนี้ ความกดดันเขาทำอะไรเขาไม่ได้เลยการมาเล่นกับทีมใหญ่แมนยูไนเต็ด เอ็ม ยู ที วี ถามว่าคุณจะกดดันแค่ไหนเขาบอกความกดดันของปีศาจแดงคือ privilege มันไม่ใช่ privilege นะ privilege คือแบบ ก็เป็น เป็นเหมือนเอกสิทธิ์อ่ะเป็นเหมือน คน วี ไอ พี ทุกคนต้องเจอถ้าคุณมาอยู่ทีมใหญ่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องต้องฝ่าฟันมันไม่ให้ได้แล้วผมไม่รู้สึกว่าผมกดดันอะไรเลยนะครับแล้วตอนเนี้ย เอ่อผมก็รู้สึกว่าผมเป็นทีมเดียวกับเพื่อนๆคนอื่นๆแล้วนะครับและ มีความสบายมากกับการที่ต้องมานั่งพูดกับสื่อมวลชนในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ดอ่ะแน่นอนว่ารูเบน อาโมริมเป็นคนที่สำคัญมากในการทำให้เขา มาที่นี่เพราะว่า เขาอธิบายแผนการให้ผมและเขาให้ความสำคัญของผมมาก ผมมองออกว่าผมจะเล่นแล้วผมจะช่วยเขายังไง นะครับผมจะช่วยทีมให้ยิงประตูให้ได้เพราะผมมองว่าอ่ะแน่นอนปัญหาของปีศาจแดงคือเรื่องการจบสกอร์นะครับก็หวังว่าจะ ทำให้ได้นะครับเกมแรก เล่นไม่ค่อยดีกับลีดส์ยูไนเต็ดอาจจะโดนวิจารณ์นะครับแต่ว่าอาโมริมก็ออกปกป้องเขาก็ไม่ได้สนอะไรซึ่ง เรื่องราวที่ผ่านมาของมาเทอุสครับมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาผ่านในจุดที่มันเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วและก็ผ่านสุดยอดกุนซือมาแล้วเท่านั้นนะครับตอนอยู่ไลป์ซิกเขาอยู่กับรังนิก ตอนอยู่กับไลป์ซิกเขาอยู่กับนาเกลสมานมีการเปลี่ยนโค้ชและอยู่กับเดียโก้ซิเมโอเน่เขาเล่าให้ฟังว่า อยู่กับสุดยอดโค้ชมาเยอะแยะไม่มีใคร passion บ้าบอเท่าซิเมโอเน่มาก่อนแต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็น genius นะนาเกลมันเก่งมาก เขาสามารถทำนายได้เลยว่าเฮ้ยเกมเนี้ยถ้าเองเล่นแบบนี้เองจะเกิดอะไรขึ้นลงไปในสนามเองจะเจออะไร นาเกลมันเก่งมากนะครับหลังจากนั้นเขาก็ ทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะยอมรับตามตรงว่าผมเป็นคนอาจจะดู emotional ดูเป็นคนใช้อารมณ์
Is
เพราะผม ใส่สุด
is not
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมในสนาม
because this
ตอนนี้ก็เป็นบทเรียนผมที่ผมพยายามที่จะควบคุมมันเอาไว้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบ
they come to me and
ไปทำอะไรโง่ๆนะครับก็คือเขาโดนใบแดงค่อนข้างบ่อย นะครับใจร้อนนะครับโดนเปรียบเทียบกับเอริกคันโตนานะครับแล้วก็เปิดเผยออกมารอบหนึ่งครับว่า
the club again as I challenge
แกรี่โอนิลครับเป็นคนที่เขารักมากแกรี่โอนิลคือ
For me, always United is one of the clubs and
โค้ช เครดิตไม่ได้เยอะใช่ไหมครับสมัยก่อนเป็นนักฟุตบอลนะครับ
feel someone that can be part of the process.
แล้วก็ มาคุมวูฟ
And
เขาบอกว่ายอมรับตามตรงเขาเคยทะเลาะกับแกรี่โอนิลครับทะเลาะอะไรรู้ไหมฮะทะเลาะเถียงแผนไงครับโอนิลสอนแบบนี้คุณย่าบอกเฮ้ย มันควรจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าจนสุดท้ายเขาลืมตัวครับโอนิลบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีแผนการทุกคนต้องเล่นเป็นทีมเขาบอกโอเคผมเขาขอโทษนะครับก็ทำให้เห็นนะครับเขาบอกว่าโอนิลเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขามากเข้าใจเขาแล้วก็ให้ความสำคัญแต่ก็ยอมรับตามตรงว่าเคยทะเลาะกับโค้ชคนนี้นะครับซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่ารูเบนอาโมริมจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับนี่คือชีวิตเบื้องหลังของ Matheus Cunha ครับที่ ขึ้นขึ้นลงลง ต่างจากเด็กบราซิลคือไม่ได้ยากจน บ้าน พอมีเงินพ่อเป็นคุณครู สอนเคมีเริ่มต้นจากฟุตซอล turn มาเล่นบอลตอน สิบสี่ ซึ่ง late มาก นะครับช่วงต้นนี่คือเล่นฟุตบอล academy ฟุตซอลอย่างเดียวเลย แล้วก็มาอยู่ที่ยุโรปทีมแรกคือซียง เสร็จแล้วไปไลป์ซิกไปแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปแอตเลติโกมาดริดมาวูฟแล้วมาแมนยูไนเต็ด นะครับเขามีไอดอลคือโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่เป็นคนแนะนำเขาในการสอน trick ต่างๆแล้วก็ส่ง คำแนะนำให้ในโทรศัพท์มือถือตลอด หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาผิดหวังกับการไปเล่นฟุตบอลโลกและเป็นโรคซึมเศร้า ต้องไปพบจิตแพทย์ไม่ทำอะไรไม่อยากทำอะไรเลยหกเดือนจนจิตแพทย์เตือนว่าคุณเป็นมนุษย์คุณพลาดได้บราซิลกดดันเขามากๆจนกระทั่งเขามีลูกคนแรกและลูกคนแรก ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นคนดังไหมเป็นเป็นคนประสบความสำเร็จไหมติดทีมชาติไหมเล่นเวิลด์คัพไหมแต่เขาสนใจแค่พ่อล่าสุดคุณย่ามีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนคือลูกสาวนะครับก็มีตอนที่ย้ายมาแมนยูเลยครับลูกสาวชื่อว่าลิสนะครับภรรยาชื่อกาบีแล้วก็ลูกชายชื่อเลวีก็หวังว่าลูกสาวคนนี้จะทำให้พ่อใจลงอีก ถ้าจำกันได้สมัยก่อนเจเนโรกัตตุโซหูเล่นฟุตบอล เหมือนลงไปในสงคราม เล่นเหมือนจะฆ่าคน แพ้ไม่ได้กลับไม่ได้จนเขามีลูกเขาอ๋อชีวิตมันมีอะไรนอกเหนือจาก ในสนามมีลูกกลมๆมีหน้าที่รับผิดชอบเขาก็ดีขึ้นนะครับเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเวลาซื้อนักฟุตบอลเนี่ย เจอเกเรบอกแต่งงานยังยังไม่แต่งไปแต่งมีลูกยังไม่มีมีจะได้มีความรับผิดชอบนะครับก็หวังว่าคุนญ่าจะ ทำได้ดีขึ้นเพราะเก่งอยู่แล้วนะครับผมเห็นฟอร์มแต่ตอนอยู่ไลป์ซิกนะครับคนนี้ผมมั่นใจกว่าเอ็มมุมโหยนะครับในมุมมองผมนะครับอ่ะคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนี่คือประวัติของ Matheus Cunha นักเตะจากบราซิลนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยของสะสมครับทุกคนวันนี้เป็นของเก็บตกซึ่งมีค่อนข้างเยอะผมไปกันที่ตัวแรกก็คือทางฝั่งของเสื้อ ตัวนี้ครับ คุณผู้ชม อ่ะเอาสีเขียวก่อนแล้วกันสีเขียวเป็นตัวเหย้า นี่คือเสื้อปีเตอร์ชไมเคิล นะครับ เป็นเสื้อเรโทรปี เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ ตัวเหย้า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็น L Asia นะครับแล้วก็ ตัวนี้ เป็นตัวเยือนตัวสีน้ำเงินผมใส่ไปโอลด์ทราฟฟอร์ดด้วยนะตัวเนี้ยไปนั่งดูใน Hospitality ฝรั่งมองเต็มอ่ะไม่คิดว่าเอเชียจะมี L ยุโรปสามเก้าเก้าเก้าส่งฟรี นะครับแล้วก็ตัว นี่ครับ แจ็คเก็ต Stone Rose มี S กับ M เอเชียอย่างละตัวสามเก้าเก้าเก้าเหมือนกันตัวนี้หายากมาก เป็นร่วมกับนักร้องในเมืองแมนเชสเตอร์ แล้วก็ชุดนอนแมนยูไนเต็ด อันนี้ได้ทั้งชุดนะครับได้ทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อไป มี S ยุโรปหนึ่ง L ยุโรปหนึ่งได้ทั้งเซตไปเลยนะครับเสื้อกางเกงอันนี้ผ้าดีมาก นะครับสองสี่เก้าเก้า สุดท้ายเป็นทางฝั่งของผ้าพันคอ ผ้าพันคอเหลือผืนสุดท้ายแล้วนะครับก็ใครอยากได้รีบสั่งโดยด่วนเก็บตกมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นตัวใหม่เป็นเกรด Official Adidas X Man U Mega Store ฤดูกาลนี้เลยนะครับต้อนรับฤดูกาลใหม่นะครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับอันนี้คือของผมเก็บเอาไว้ นะครับก็สั่งเข้ามาได้เลยครับทุกอย่างส่งฟรีหมดบอกว่ามาจากช่องวงใน และเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะทำคลิปหลังเกมที่เพิ่งเตะเมื่อเช้านี้อีกทีนึงครับสวัสดีครับฝากกด subscribe ช่องวงในด้วยนะครับ